ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุ9จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงนะครับดาวไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็เป็นการบอกเหตุไปนะครับนะเรื่องราวดำเนินยังไงก็ว่ากันไปแต่เราจะเสริมด้วยวิชาไพ่เทพฮินดูมาขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นและสิ่งไหนเสียเนี่ยทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบาเอาละเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะสำหรับชาวราศีพฤศจิกนะครับในช่วงวันที่ 16 จนถึงสิ้นเดือนก็แน่นอนนะครับตนุรักของเรานะครับนะจากที่อยู่ในราศีเมถุนเนี่ยอันนี้ไม่ดีอยู่แล้วตนุมรณะก็มีเรื่องราวอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะแต่หลังจากวันที่ย้ายเข้ามาอยู่ในราศีพฤษภนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่ 16นะจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา เที่ยงคืน9นาทีนะครับตอนนี้เรื่องราวต่างๆเนี่ยเริ่มจะโอเคแล้วนะตนุก็คือตัวเราวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตนิก็แสดงว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับเข้าไปรับฟังนะครับเข้าไปอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเข้าไปหาทางออกนะในทุกๆเรื่องนะก็ว่ากันไปเพราะตนุเป็นปักและได้ราชาโชคนะแล้วดาวพระอังคารเองเนี่ยที่อยู่ในราศีพฤษภเนี่ยเรายังได้ตำแหน่งนะครับองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์สำหรับชาวนะครับกีตะเกณฑ์นะซึ่งเป็นเกณฑ์แมลงนะซึ่งมีราศีเดียวแหละก็คือราศีพิจิกนะตัวเราเองเข้าไปนะครับช่วยคนนู้นนี้นั้นอะไรก็ว่าไปเข้าไปรับฟังปัญหานะครับเข้าไปขี้คายนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ทำให้เราได้ตำแหน่งราชาโชคทำให้เราได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์นะก็จะส่งผลให้ชาวราศีพิจิกจะเป็นที่รักนะครับของคนมากมายนะครับก็ส่งผลดีนะก็ให้เน้นในเรื่องของการเข้าใจคนแล้วกันนะการที่เราเองเข้าไปหาใครสักคนหนึ่งแล้วเข้าใจทุกเรื่องนะจะเกิดผลดีกับเรานะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูซินะครับว่าอีกภพเรือนหนึ่ง นะครับเป็นยังไงนะอีกภพเรือนหนึ่งแน่นอนนะครับในราศีเมษเราจะเรียกว่าอริ นะครับอริวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตนินะอริเนี่ยนะถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีเนี่ยจะทายดีสำหรับชาวราศีนะครับพิจิกเพราะว่าอริจะแปลว่าการพัฒนาตนนะครับการช่วยเหลือปัญหาการแก้ไขปัญหานู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปอริปัตตนิก็คือตัวเราเองเนี่ยเข้าไปแก้ไขปัญหาคนอื่นทำให้เกิดราชาโชคอันนี้คือมุมดีแต่ถ้ามุมเสียอริปัตตนิแล้วถ้าเป็นกาลกินีก็จะส่งผลให้เราเองเนี่ยอาจจะมีเรื่องยุ่งๆกับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับหรือผู้ไม่หวังดีต่างๆนะฮะหรือมีศัตรูได้ง่ายนะครับหรือร่วมมืออะไรยังไงใครมาติดขัดข้องไปหมดนะครับก็เป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงถ้าดีดียังไงแล้วถ้าเสียเนี่ยทำไงให้หนักกลายเป็นเบา เอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับโอเค นะครับเขาเรียกว่าได้ไพ่นะครับโกปานะคือไพ่นี้เขาเรียกว่าไพ่อภิสิทธิ์ชนเหนือคนอื่นนะครับนะท่านเองเนี่ยเป็นพระนารายณ์อวตารมาในสมัยของพระกฤษณะนะครับท่านเนี่ยเป็นเด็กที่ฉลาดและเป็นเด็กที่ขี้เล่นนะครับนะและท่านเองเป็นคนที่น่ารักนะครับตัวของเราเองเนี่ยให้ทำตัวนิสัยคล้ายๆกับนะครับพระกฤษณะนะฮะเป็นคนที่นะว่านอนสอนง่ายเป็นคนที่เข้าหาคนง่ายคนเห็นเนี่ยรู้สึกเป็นมิตรนะครับถ้าเราทำให้เขารู้สึกว่าเราเป็นมิตรกับทุกเรื่องเนี่ยนะเราจะได้อะไรมาโดยง่ายนะครับเนี่ยอาหารที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยก็เปรียบเสมือนนะครับปัจจัย4นะครับทำให้เราเองได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนาแต่เราต้องง่ายเข้าถึงเข้าใจนะครับแล้วก็ทำตัวเนี่ยตอบโจทย์ความต้องการนะครับทุกเรื่องนะครับสำหรับคนที่มีปฏิสัมพันธ์นะในลักษณะการร่วมมือเนี่ยเราจะเป็นลักษณะอารมณ์อร่วยปณีประนอมนะครับนะตอบโจทย์ความต้องการให้เน้นประมาณนี้นะครับแล้วชาวราศีพิจิกเนี่ยคุณจะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการร่วมมือทุกอย่างทุกเรื่องนะครับนะร่วมมืออะไรยังไงนะครับจะสำเร็จหมดนะฮะก็ต้องทำตัวเหมือนนะครับพระกฤษณะนะครับปางนี้เลยปางโกปาก็คือว่านะครับน่ารักนะครับเข้าใจอะไรประมาณนี้นะทำให้คนอื่นที่เข้ามาเนี่ยรู้สึกไม่อึดอัดนะครับจริงใจอะไรประมาณนี้แนวนี้แล้วคุณก็จะสำเร็จทุกเรื่องนะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะเอาละต่อไป นะครับเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะกัมมะก็แปลว่าการงานการกระทำความรับผิดชอบแน่นอนไอตอนที่อยู่ในราศีตุลเนี่ยนะครับ1 ถึง 16เนี่ยอันนี้ไม่ดีอยู่แล้วนะก็มีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรกันก็ว่ากันไปแต่หลังจากนั้นจะดีแล้วสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับดาวเจ้าเรือนกัมมะจะมากุมลัคนามาทับลัคนา นะส่งผลให้นะครับชาวราศีพิจิกเนี่ยประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานงานเยอะงานมากนะครับมีความรับผิดชอบเยอะนะครับท่านเข้ามาในวันที่17จนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 8:53 น.ก็คือเกี่ยวเรื่องของการงานอะไรประมาณเนี้ยนะเวลามีอะไรเขาจะนึกถึงเราก่อนนะเพราะกัมมะ นะครับมากลุ่มลัคนาทับลัคนาลักษณะประมาณนี้ทำให้เราเป็นคนที่นะครับมีความรับผิดชอบแล้วก็โชคดีเกี่ยวเรื่องของการงานนะไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณจะมีโอกาสนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า ไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องการงานของชาวราศีพิจิกนะยังไงนะครับให้ประสบผลสำเร็จนะครับอย่างดีเยี่ยมเลยนะโอเคนะครับได้ไพ่นะครับอย่ามาส่วนใหญ่แล้วนะ คนที่จะประสบผลสำเร็จ นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการงานแล้วกันนะครับจะต้องมีบุคลิกนะครับลักษณะที่เป็นคนที่ทุ่มเทกับงานนะครับแล้วก็เป็นคนตรงมาตรงไปนะครับนะแล้วก็เป็นคนที่รักความถูกต้องนะครับเราจะเห็นว่าท่านพญายมหรือพญายมราชเราเนี่ยนะครับกำลังตัดสินคดีความนะครับด้วยความนะตรงมาตรงไปเถนตรงในลักษณะต่างๆพระสุวรรณที่อยู่ด้านข้างนะครับก็ เคร่งขรึมเหมือนกันนะฮะตัวเราเองถ้าจะประสบผลสำเร็จให้เราดูผลงานของเราในอดีตนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราทำงานเนี่ยตรงมาตรงไปไหมนะเราทำงานดีไหมเรามีความรับผิดชอบไหมนะครับเนี่ยถ้าเราทำได้ตามเงื่อนไขนี้คุณก็จะมีความเจริญก้าวหน้านะครับในหน้าที่การงานแบบดีเยี่ยมแต่สำหรับท่านใดที่นะครับไม่ได้อยู่ในเครือข่ายนี้หมดนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็นะครับนับจากนี้ไปเราก็ทำงานแบบว่าตรงมาตรงไปมีความรับผิดชอบนะหน้าที่เรามีอะไรเราก็ทำตามหน้าที่เราไม่ต้องไปสนใจนะครับหน้าที่การของคนอื่นเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะเราเอาแค่เรามีหน้าที่อะไรเราทำตามหน้าที่ของเรานะครับแค่นั้นก็จะ ทำให้เราเองเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับหน้าที่การงานของเราได้อย่างดีเยี่ยมนะและไพ่นี้ยังมาเตือนสำหรับคนที่นะครับกำลังเข้าไปอยู่ในจุดที่อับหรือจุดที่ไม่ดีหรืออาจจะมีเหตุให้ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องของสิ่งไม่ดีต่างๆนะครับก็ให้ลดละเลิกซะนะครับมันจะได้ไม่มีปัญหานะครับตามมาในภายภาคหน้านะครับเพราะว่าการที่ได้ไพ่ยมราชเนี่ยนะครับหรือพญายมเราเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในเรื่องของความถูกต้องนะครับนะเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะครับเรามาดูดาวพระพุธกันนิดหนึ่งนะ ดาวพระพุธเองนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนนะเราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจความผิดหวังความไม่ได้ดังใจนะครับหรือการโยกย้ายนะอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยในราศีกันเราจะเรียกว่าภพลาภะนะลาภะก็แปลว่าโชคลาภความสำเร็จสิ่งที่เราปรารถนาช่องทางในการหาเงินหาทองนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะโอเคนะในช่วงของวันที่1เนี่ยจนถึงวันที่8เนี่ย นะไม่ค่อยจะสู้ดี นะครับเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนลาภะก็ตกวินาศนะรักษาทรัพย์ไม่อยู่ดาวเจ้าเรือนมรณะตกวินาศนะครับก็อาจจะเครียดหรือวิตกกังวลเกี่ยวเรื่องของลาภผลนู่นนี่นั่นที่ถูกทำลายไปหรือคาดหวังอะไรก็สุดแท้แต่มันไม่ราบรื่นนะครับแต่หลังจากนั้นจะดีแล้วนะครับหลังจากที่ดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับมากุมลัคนาเราเนี่ยนะหรือมาทับลัคนาเราในวันที่9จนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 10:16 น.ก็จะเป็นคนที่โชคดีโชคดีเรื่องของการงานเพราะว่าลาภะไปกุมกับดาวอาทิตย์นะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะเราก็โชคดีเรื่องของการงานวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับช่องทางในการหาเงินหาทองนู่นนี่นั่นอะไรของเราเนี่ยราบรื่นไปหมดแต่สำหรับบางท่านที่บังเอิญปีนี้ดาวพระพุธคุณเป็นกาลกินีนะครับเรียกว่ามรณะมากุมลัคนาก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของสุขภาพนะครับนะเรื่องสุขภาพเรื่องความเครียดเรื่องความวิตกกังวลเท่านั้นเองนะครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะเอาล่ะก็ไปตรวจเช็คร่างกายนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าทำยังไงเราถึงเองจะประสบผลสำเร็จนะครับรายได้2รายได้3หาเงินหาทองหามีรายได้จากการทำงานในลักษณะต่างๆเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงให้เราปฏิบัติตนยังไงนะครับโอเคเสาะแสวงหานะ นะครับสกันดะเนี่ยก็คือพระขันธุมารนะครับท่านเป็นลูกของพระศิวะ นะครับกับพระแม่อุมาเทวีและเป็นพี่ชายขององค์พระพิฆเนศนะครับท่านเนี่ยมีศักดิ์เป็นทหารเอกของสวรรค์ท่านเก่งมากแต่ท่านไม่เคยทอดทุระกับหน้าที่อะไรของท่านเลยนะท่านเสาะแสวงหาโอกาสอะไรต่างๆตลอดนะท่านขึ้นนกยุงนะครับเพื่อไปทำภารกิจหน้าที่พระพิฆเนศเองเนี่ยท่านก็ให้พรให้หอยสังเป็นชื่อเสียงให้อาหารเป็นความอุดมสมบูรณ์นะ เปรียบเสมือนตัวเรานะครับนะคือหาความเจริญก้าวหน้าให้กับตัวเองตลอดเวลา นะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายงานอะไรอาชีพอะไรการเรียนรู้การศึกษาการพัฒนาตนอยู่เนืองๆนะครับจะส่งผลให้ตัวของคุณเองเนี่ยประสบผลสำเร็จรอบด้านและยิ่งเป็นในเรื่องของลาภะด้วยนะก็เป็นในเรื่องของการเงินการทองนะครับหรืออะไรก็สุดแท้แต่ที่จะทำให้เรามีรายได้2รายได้3เพิ่มขึ้นมาให้เราเรียนรู้นะครับดูจากข้อมูลใน Google ใน YouTube ใน TikTok ใน Facebook อะไรเนี่ยเราก็หาข้อมูลไปนะพอเราเจออะไรที่มันถูกกับโฉลกกับเราแล้วเรารู้สึกว่ามันทำได้นะมันอาจจะมีโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะ108 1,009อาชีพอะนะแต่เอาที่ว่ามันเชื่อมโยงกับเราที่เราสามารถทำได้จริงและมันไม่ลำบากจนเกินไปให้เราเรียนรู้สิ่งนั้นแล้วก็พัฒนาสิ่งนั้นก็จะทำให้ตัวของคุณเองเนี่ยนะครับสามารถที่จะมีรายได้เพิ่มนะทำให้การเงินการทองของคุณเองเนี่ยมากมายจากที่มีอยู่นะครับไพ่ก็จะมาเสริมประมาณนี้ก็คือเราอย่าทอดทุระอะไรที่เป็นรายได้เป็นเงินเป็นทองที่เราทำได้แล้วเราจับต้องได้นะไม่ใช่ว่าเราคิดโอ้โหจินตนาการไปเทียบกับคนที่เขาประสบผลสำเร็จแต่เขาต้นทุนเราไม่เหมือนเขานะเราคิดยังไงไม่ได้เอาเท่าที่เราทำได้มองซ้ายมองขวาดูซิว่าเราทำอะไรยังไงได้บ้างรอบตัวเราเราก็พัฒนาไปถ้าเราไม่รู้ก็เรียนรู้ศึกษาไปแค่นั้นเองนะเดี๋ยวคุณก็ต้องมีรายได้มากกว่าเดิมแน่นอนนะครับนะก็นะครับขอให้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะเกี่ยวเรื่องที่เราถนัดแล้วกันเนาะเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพการลงทุนบุตรหลานลูกหลาน ไอเดียจินตนาการการริเริ่มนะส่วนในราศีธนูเนี่ยเราจะเรียกว่าภพการเงินนะที่แปลว่ารายได้การเงินได้มาของการเงินการทองในลักษณะต่างๆนะก็ถือว่าโอเคนะแน่นอนนะครับท่านอยู่ตรงเนี้ยทั้งเดือนเลยนะครับตั้งแต่วันที่1ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะก็กระดุมพระนะไปอยู่ในเรือนของปุตตะและดาวเจ้าเรือนปุตตะเป็นเกษตรก็ส่งผลให้ตัวของเราเองเนี่ยนะครับมีไอเดียจินตนาการมีการพัฒนาเกี่ยวเรื่องของการหาเงินหาทองนะครับในลักษณะต่างๆมีการพัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์นะครับเพื่อให้ตัวเราเองเนี่ยมีรายได้มากขึ้นในลักษณะต่างๆก็ถือว่าโอเคเนี่ยการเงินก็อยู่ที่เราเองเนี่ยนะครับมีศักยภาพลักษณะประมาณไหน นะถ้าเรามีศักยภาพนะเกี่ยวเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เราเกิดเงินเกิดทองได้มากมายเพราะการที่กระดุมพระไปปุตตะเนี่ยแสดงว่าเอาเงินเนี่ยไปต่อเงินนะครับหรือเอาสินค้าหรือมีการพัฒนาสินค้านะเพื่อไปต่อยอดให้ขายได้อย่างงู้นอย่างนี้อาจจะมีสินค้าอยู่หนึ่งอย่างขายดีนะก็อาจจะไปหาสินค้าที่2ที่3ที่4อะไรก็ว่ากันไปนะครับทำให้เป็นมีรายได้จากเสริมกลายมาเป็นรายได้หลักในลักษณะต่างๆเนาะอะไรประมาณนี้ก็นะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับนะเพราะลาภะก็มากุมลักนะดาวเจ้าเรือนการเงินก็เป็นเกษตรอยู่ในภพปุตตะนะครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยค่อนข้างจะเฮงนะครับเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองช่วงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับให้เจริญก้าวหน้ารวยๆเฮงๆปังๆซินะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยซิว่าได้ไพ่นะครับนะประมาณไหนนะครับนะเอาละนะครับนะได้ไพ่เต่า นะครับไพ่เต่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ของความมั่นคงนะครับถ้าเราเองยังนึกไม่ออกบอกไม่ถูกว่าเราจะหาเงินหาทองมาในลักษณะประมาณไหนก็ให้เราเรียนรู้นะครับหรือนะหาแรงบันดาลใจนะครับจากคนที่เขาประสบผลสำเร็จในชีวิตนะอาจจะต้องมีการหาข้อมูลนิดนึงนะครับแล้วก็ดูประวัติของเขาหน่อยนะว่าเขาทำยังไงเขาถึงร่ำรวยมีเงินมีทองนะแล้วเราก็ลองดูซิว่าเราจะทำอะไรยังไงได้เหมือนเขานะเพราะไพ่เต่าเนี่ยคือไพ่ที่สมบูรณ์แบบเป็นไพ่ของความมั่นคงถ้าเรามาเทียบเกี่ยวเรื่องของการหาเงินหาทองนะครับที่มันมากมายเราก็ต้องไปดูซิว่าคนที่เขาสำเร็จเนี่ยเขาทำยังไงเขาถึงประสบผลสำเร็จเขาเรียนรู้อะไรนะเขามีอะไรพิเศษเขามีคุณสมบัติอะไรนะเราก็ไปเรียนรู้เราก็ไปศึกษานะเราอาจจะไม่ได้เหมือนเขาหรอกนะแต่อย่างน้อยเนี่ยมันเป็นการที่ทำให้เราเองเนี่ยลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างให้ตัวเองเจริญก้าวหน้ามันจะมากมันจะน้อยก็ถือว่าเป็นองค์ความรู้ที่เราได้เพิ่มมาจากเดิมนะถือว่าเป็นกำไรชีวิตเราแล้วขอให้เราเริ่มเรียนรู้ขอให้เราเริ่มศึกษานะครับเดี๋ยวเราก็ทำได้นะครับนะก็ไพ่บอกประมาณนี้นะให้เราดูซิคนที่เขาประสบสำเร็จเขาทำยังไงนะแล้วถ้าเกิดเราทำได้เหมือนเขาเราก็ต้องประสบความสำเร็จนะครับนะอย่างน้อยอ่ะไม่มากไม่น้อยมันก็มีประโยชน์นะเอาล่ะต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่ง นะครับดาวพระศุกร์เองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับนะก็อยู่ในราศีตุลนะครับอยู่ในราศีตุลเนี่ยเราเรียกว่าภพวินาศนะครับนะแต่ก็ในช่วงของ กลับบ้านครั้งนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่เพราะดันไปเล็งกับพระราหูที่เป็นดาวคู่ที่เป็นศัตรูกัน นะก็เลยส่งผลให้อึดอัดหน่อยดาวพระศุกร์อึดอัดหน่อยแบบแสดงศักยภาพนะไม่เต็มที่เหมือนเรากลับบ้านเราเนี่ยนะถ้าเรามองไปสบายหูสบายตาก็ไม่เป็นไรไงเราก็มีความสุขแต่ตรงเนี้ยเรากลับบ้านเราแต่มองออกไปไปเจอดาวที่เป็นศัตรูมันก็เลยทำให้เราเองเนี่ยนะครับอาจจะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาละนะครับดาวพระศุกร์เองเนี่ยในช่วงของวันที่1ถึงวันที่13เนี่ยยังอึดอัดอยู่นะครับเพราะว่าอยู่ในภพวินาศเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับตกภพวินาศและเล็งกับพระราหู นะครับก็จะเป็นช่วงที่ตัวของเราเองเนี่ยนะครับก็อย่าไว้ใจคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับหรือคู่ครองหรือแฟนหรืออะไรประมาณนี้นะครับอย่าไว้ใจมากเพราะว่าเขาอาจจะทำความลำบากอึดอัดใจหรือไม่สบายใจให้เรานะและเล็งกับราหูเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะ แบบว่าปิดหูปิดตานะรู้เขาหลอกแต่เต็มใจเขาหลอกจะออกแนวประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าราหูเป็นเงาไงเป็นเงาหรือปกปิดเป็นเงามืดอะไรประมาณนี้ทำให้เราเองเนี่ยบางครั้งนะครับมองไม่เห็นปัญหาที่แท้จริงนะก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาในลักษณะ นะครับได้หรือรู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกนะอยากหลอกหลอกไปอะไรประมาณนี้ออกแนวนี้นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับนะดาวเจ้าเรือนวินาศเป็นเกษตรถ้าเราคิดได้นะถ้าเรารู้สถานการณ์นะรู้เท่าทันนะครับความวิบัติก็ไม่ถึงตัวความวินาศก็ไม่ถึงตัวนะครับเอาละหลังจากนั้นจะดีงามแล้วนะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับนะก็จะมากุมลัคนามาทับลัคนานะครับในช่วงของวันที่14ถึงสิ้นเดือนเลยเวลา ตี 52 นาทีปัตตนินะครับมาทับลักส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นในลักษณะเนื้อหอม นะครับคนจะแวะเวียนเข้ามานู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะก็เราก็มีหน้าที่เช็คนะครับว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขามีนัยยะซ่อนเร้นไหมมีอะไรแอบแฝงไหมนะถ้าตรงมาตรงไปก็ไม่มีปัญหานะก็คบหาดูใจกันได้นะแล้วเวลาดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยนะครับมากลุ่มลัคนาเนี่ยจะเป็นช่วงที่ ตัวของเราเองเนี่ยจะมีช้อยเยอะมีช้อยมากถ้าเกี่ยวเรื่องของธุรกิจการค้าก็จะมีคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาเนี่ยแวะเวียนเข้ามาหาดีลงานการทำนู่นทำนี่อะไรก็ว่ากันไปนะก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าบังเอิญปีนี้ดาวพระศุกร์คุณเป็นกาลกินีระวังนิดนึงนะครับเพราะจะกลายเป็นดาวเจริญวินาศมากลุ่มลัคนาที่มีสาเหตุมาจากคู่ค้านะครับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะจะคบใครจะดูใครต้องดูให้ดีว่าเขามีภูมิหลังยังไงถ้าทำธุรกิจธุรกรรมยังไงก็เช็คประวัติเขาหน่อยว่าเครดิตเขาดีไหมนู่นนี่นั่นนะเชื่อถือได้ไหมถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็ดูซินะครับว่าตัวของเขาเองเนี่ยมีรักซ้อนซ่อนเงื่อนไหมนะรักสามเศร้าไหมอะไรประมาณนี้จะได้ไม่มีปัญหาเอาละเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่นะครับจะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับในเรื่องของความรักของชาวราศีพิจิกนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันได้องค์พระพิฆเนศ นะถ้าเราดูจากตรงนี้เนี่ย นะก็ต้องยินดีด้วยเลยนะครับคุณเองเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้คนที่อุดมสมบูรณ์ นะครับเป็นคนที่รักครอบครัวนะฮะเพราะพระพิฆเนศเนี่ยท่านรักแม่ท่านมากนะรักพระนางอุมาเทวีมากขนาดตัวเองเนี่ยถูกตัดเศียรก็ไม่มีปัญหาอะไรนะด้วยความรักนะครับทีเนี้ยตัวของเราเองเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ค้าที่ดีมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ครองที่ดีนะครับถ้าเกิดมีมากกว่าหนึ่งนะหรือมีคนเข้ามาเยอะนะให้เราเลือกคนที่นะครับมีความพร้อมและเขาก็รักครอบครัวรักคุณพ่อรักคุณแม่รักวงศาคณาญาติอะไรแบบเนี้ยเอาเลือกคนนั้นนะเข้ามาในชีวิตในช่วงนี้จะถูกโฉลกนะเพราะองค์พระพิฆเนศเองเนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบนะใครได้ไพ่ใบนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะประสบผลสำเร็จนะครับเยอะแยะเลยนะครับมากมายมหาศาลนะครับก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่มีสายยานองค์พระพิฆเนศนะครับก็สามารถนะครับขอพรองค์พระพิฆเนศให้สมหวังเกี่ยวเรื่องของความรักหรือเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าหรือเกี่ยวเรื่องของคู่สัญญา นะจะทำธุรกิจธุรกรรมการโครงการค้าอะไรให้ประสบผลสำเร็จนะครับก็ขอพรองค์พระพิฆเนศได้นะครับนะเอาล่ะก็ยินดีด้วยนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับนะเอาล่ะต่อไปนะเรามาดูกันต่อนะครับนะเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงนะครับดาวพระเสาร์เองนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรเราจะเรียกว่าภพนะสหชะนะสหชะก็แปลว่าสังคมคนหมู่มากนะครับเป็นเกษตราธิบดีอยู่ตรงนี้นะครับยาวนาน2ปีครึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับถือว่าเป็นการส่งผลนะครับให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของ connection ในลักษณะต่างๆนะอันนี้ก็ถือว่าดีงามนะไม่มีปัญหาอะไรนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะ เอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะเอาละนะเราได้ไพ่นะครับพระศิวะต่างนาฏราชนะไพ่นี้นะครับเป็นไพ่ที่ต้องบอกว่าคุณจะต้องนะครับมี connection นะครับมากมายมหาศาลนะคุณจะต้องเข้าหาคนแล้วเป็นช่วงที่คุณต้องเข้าหานะคุณจะรอให้เขามาหาคุณเนี่ยไม่ได้คุณต้องเข้าขนาดพระศิวะเองเนี่ยปกติโดยวิถีชีวิตหรือปฏิปทาท่านเนี่ยท่านนั่งแต่สมาธิท่านไม่ออกไปไหนเลยนะการที่ท่านลุกขึ้นมาเต้นนะครับมีนู่นมีนี่เนี่ยแสดงว่ามีเรื่องที่ต้องนะครับทำนะฮะบางสิ่งบางอย่างนะก็เปรียบเสมือนตัวเราเองนั่นแหละนะ มีช่องทางหรือมีโอกาสอะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะเราต้องไขว่คว้าให้ได้นะเราต้องเค้นศักยภาพของเรามาทำให้มันมีทำให้มันเป็นนะด้วยดาวพระเสาร์เองที่เป็นเกษตรและได้องค์พระศิวะมหาเทพปังนาฏราชแล้วแล้วก็นะครับปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเราสามารถผ่านสามารถชนะได้หมดแต่ขอให้เราตั้งใจจริงนะองค์พระพิฆเนศก็ให้พรนะครับสามารถประสบผลสำเร็จได้เป็นกำลังใจให้พระบิดาของตนเองนะพระศิวะเองเนี่ยก็ออกมานะครับทำนู่นทำนี่นะครับเราสามารถที่จะประสบสำเร็จเราจะต้องทำให้มีทำเป็นนะก็ลองคิดดูว่าเราพอมีศักยภาพทำอะไรยังไงให้สังคมนะครับเขารับรู้ว่าเราทำอะไรค้าอะไรขายอะไรก็เป็นการพัฒนานะครับช่องทางนะครับในการหาเงินหาทองให้เขารู้ว่าเราทำอะไรนะก็สามารถจะประสบผลสำเร็จได้นะครับตามใบนี้เลยนะครับองค์พระศิวะปางนาฏราชนะเอาละต่อไปนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงดาวพระราหู นะครับดาวพระราหูเองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีกุมนะเราจะเรียกว่าภพพันธุนะพันธุเนี่ยก็แปลว่าหลักทรัพย์บ้านอสังหาริมทรัพย์แน่นอนการที่ดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยนะครับตกอยู่ในเรือนของอริเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีความสุขในที่ทำงานนะหรือความสุขในที่บ้านนะครับหรือมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของจุกจิกจุกจิกนะครับทั่วไปของเสียของซ่อมนะรถเสียนะถ้าหนักๆหน่อยก็ถูก เบียดเบียนในเรื่องของหลักทรัพย์ในลักษณะต่างๆจะเป็นรูปแบบไหนก็สุดแท้แต่นะครับก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังก็ถือว่าเวลาดาวเจ้าเรือนพันธุอยู่ในเรือนอริเนี่ยก็จะไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะฮะก็ต้องระมัดระวังและพระราหูเนี่ยที่อยู่ในเรือนของอริเนี่ยเขาเรียกว่าราหูขันธพลนะในมุมดีเราฉลาดนะครับนะแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆได้แต่ในมุมเสียเราก็จะเจอแต่พวกที่แบบโอ้โหเขี้ยวลาก เขี้ยวมาเลยอะอะไรประมาณนี้นะครับก็ทำให้เราเองถ้าเราเผลอหรือประมาทเลินเล่อเนี่ยเราก็อาจพลาดท่าเสียทีได้นะครับนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับทำให้หนักกลายเป็นเบานะครับโอเค นะครับส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากความที่เราใจดีจนเกินไปใจดีจนเขาไม่เห็นค่านะเราดูจากไพ่นะนี่คือไพ่มิตรภาพทั้งนั้นเลยนะเห็นไหมนะเรานั่งบนปลามีปลาเล็กปลาน้อยกระโดดอะไรประมาณนี้พอมาอยู่ในเรือนพันธุนะและไปอยู่ในเรือนของอริก็แสดงว่าตัวของเราเองเนี่ยนะครับให้คนโดยไม่มีเงื่อนไขมาเยอะนะจนเขาเคยตัวนะลำบากเดือดร้อนแค่บีบน้ำตาปั๊บเอาแล้วเงินเก็บเราต้องไปให้อยู่ในกระเป๋าเขาแล้วนะแทนที่เราไว้ใช้จ่ายส่วนตัวของเราก็ปรากฏว่าต้องไปช่วยเหลือเขาต้องไปเกื้อกูลเขาพยายามใจแข็งหน่อยนะทำอะไรยังไงให้อยู่ใน สายกลางอะไรก็แล้วแต่ที่ทำนะครับแล้วมันมีผลกระทบต่อคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่หรือลูกเมียนะครับอะไรประมาณนี้คุณต้องคิดให้รอบคอบนิดนึงหรืออาจจะปรึกษาเขาหน่อยนะไม่ใช่ว่าเราตัดสินใจเองแบบเด็ดขาดแล้วเวลามีปัญหานะคนในบ้านก็ต้องรับเวลาเรามีปัญหาเนี่ยนะครับเขาก็ต้องรับกับเราบางทีเราอาจจะว่าไม่ได้เกี่ยวกับเงินทองก็เป็นในเรื่องของความรู้สึกเขาบางทีเขาห่วงเรานะเขาอาจจะไม่ได้มาเกี่ยวเรื่องเงินทองหรอกแต่เขาเห็นเราทุกข์เขาก็เป็นห่วงเราอะไรประมาณนี้นะทางที่ดีแล้วเนี่ยนะก็ให้รักตัวเองถ้าเกิดใครอยู่ในสถานการณ์นะครับที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรือมีเรื่องที่ต้องลำบากหรือหนักใจยังไงเนี่ยนะครับนะคิดถึงตัวเองส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็คิดถึงคนข้างหลังนะที่กำลังจะได้รับผลกระทบที่เกิดจากการตัดสินใจของเรานะเพราะไพ่ใบนี้อย่างที่ผมบอกพันธุไปอริอะนะหลักทรัพย์มีปัญหาเนี่ยบางทีเนี่ยเพื่อนมาขอให้เอาที่เอาทางไปเข้าอย่างเงี้ยนะไปช่วยเขาอย่างเงี้ยนะโดยเราเองก็ไม่ได้ขออนุญาตที่บ้านไม่ได้ขออนุญาตครอบครัวนะเอาสมบัติชิ้นสุดท้ายเราเพื่อไปช่วยเพื่อนช่วยไปอะไรอย่างเงี้ย นะสุดท้ายนะมันก็มีปัญหาก็รับกันทั้งบ้านนะถ้ายังไงแล้วขอให้มีสติรอบคอบเพื่อนมาเตือนในลักษณะตรงนี้ให้รักตัวเองบ้างนะครับนะก็ถึงจะไม่มีปัญหานะครับเอาละนะครับนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งขอทุกท่านโชคดีมีความสุขผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปี 50 จนถึงปัจจุบัน 64 ก็ล่อไป 14 ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่2ราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีก660นะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่า660นะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ 080 901 5959 นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ